ปลาทับทิมตัวน่ะ ปลาทับทิม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มาดูเด้อ
ยังก็การเบิ่ง
ตัวใหญ่ๆที่ที่มันเป็นพ่อแม่
อันนี้มันใหญ่ไม่ทัน
มันหมด
เดี๋ยวเห็นบ่
ก็เราจับที่ฝาเนี่ยค่ะ ถ้าตัวไหนที่ฝามันนูนๆนะคะ เป็นตัวผู้ ค่ะก็
ครับผม
มันมันจะไม่ค่อยเห็นนะมันยังไม่ใหญ่ มันยังไม่เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ ใช่ คือถ้ามันเป็นพ่อแม่พันธุ์เราจะรู้เลยเราเรา มันจะตัวใหญ่ๆเนาะเราก็จับที่ฝามันนะคะมือลูบๆดู ถ้านูนๆหน่อยนึงอะค่ะ มันเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมียนี่มันจะมันจะเว้าเลยค่ะ มันจะไม่มีนูนเลย ใช่ ฝานะคะ ดูที่ฝาอย่างเดียวค่ะ ใช่ ใช่ใช่มันจะไม่เห็นชัดค่ะตัวเนี้ย
มันออกไข่เรามันตายวะ
คือมันจะชัดกว่านี้
ไม่ตายนะคะ ไม่ตาย มันจะตายก็ต่อเมื่อมันไม่มีอาหารกิน แล้วน้ำน้ำเมือกมันนะคะจะไปทำลายตัวมันเอง ต้นกล้วยก็ได้ค่ะใบกล้วยต้นกล้วยใบมะละกอ ต้นมะละกอ
ใส่ลงไปใน
ฟางใช่ค่ะมันกิน ใบหญ้าใบผักที่เรามีอะค่ะใส่เข้าไปได้เลย
เอาไหมด้วยล่ะตัวผู้คือจังไหน
ตัวผู้เวลาลูบที่ฝาค่ะ มันจะมีนูนๆแต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยเราลูบที่ฝามันจะไม่มีนูนค่ะ
ตรงส่วนเนี่ยครับนี่ตรงฝาปิดเนี่ยครับเนี่ย มันมันจะนูน
ใช่
ตัวผู้จะนูน
อันนี้ตัวเถิกครับ ถ้าตัวเมียมันจะบุ๋มลง
ใช่
อ่าฮะ
หอยหอยทุกชนิดครับ
มาเฉพาะหอย
อันนี้
เฉพาะตัวนี้
นูนย่อนหำ
แล้วระหว่างหอยปัง หอยนา หอยโข่งนาเนี่ย ถ้าหอยเชอรี่มันจะมีแก้มมันจะบุ๋มอยู่ตรงนี้ มันจะมีตัวบุ๋ม นี่ครับ
แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆจะเห็นชัดกว่านี้ค่ะ ตัวนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เชิญครับ
ค่ะเชิญเลย
เอาสิพาไปเบิ่งอย่างเนอกบัดทีนะ นี่เบิ่งหน้าบัวเพิ่นครับหน้าบัว
พ่อใหญ่ตุ้ยเจ้าการนกเด้อพ่อใหญ่
อยู่นี่เพิ่นมีตำไหลบัว กินน้ำแซ่บแซ่บ ตำไหลบัว อ่ามูลสารรุ่งเรือง ฟาร์มสเตย์นะครับ
เขาก็ได้บัวน้ำ แล้วก็ถอนบัว ขายไหลขายหมากขายดอกเดี๋ยวนี้ลูกค้าผมยังโทษย่ำย่ำย่ำอยากได้หมากบัว ครับทั้งพี่เป็นเป็นเป็นบ่อของของของพ่อพันธุ์เชอรี่ครับทั้งพี่
อ๋อ นี่พอพันธุ์หอยเชอรี่
บ่ว่างแล้วครับมัน ครับ ผู้ใดอยากได้ปีเอาเลยนะครับ
จากที่เป็นปาดที่เป็นปวง
อ่าอันนี้อันนี้ปีนะครับ ไม่ใช่เดือน
ที่เป็นกล้วยครับ
เออ
ครับเพราะเพราะพันธุ์เชอรี่ เชอรี่
โอ้โหไข่เต็ม
อ๋อนี่พอพัน
เต็มแต่ว่าแต่ว่าเฮาออกมาเป็นใส่บ่อของเฮาต่างหากเด้อมันใหญ่แล้ว
โอ้วังหนึ่งอันน้ำบ้านน้ำบ้านเฮาเนาะมีแต่ขาเทียมเนาะ
อันเนี่ย
เออนี่มีการเพาะเลี้ยงแล้วบัดนี้
อันนี้เข้าใจเป็นจังซี่บัดนี้เพราะว่าบ่อไม้มันสิตายกับบ่อธรรมชาติบ่อธรรมชาติมี มีบุ้งมีหยังแบบธรรมชาติบ่ตายเด้ หอยผมเนี่ย คือนี่ คือคือคือบ่อไม้นี่ ดินมันสิเข้ม แล้ววันนี้อาหารของมันคือพืชที่มันตายแล้วเศษพืชนี่มันสิชอบคือเฮาไปงมหอยน้ำมัน ห้วยเนี่ย บางใดสิมีเศษพืชมีใบไม้มันสิชอบไปอยู่หลายเห็นบ่มันสิกวาดบ่พุ่นเด้
หอยเชอรี่เดี๋ยวนี้เขาจะสุ่มเก็บขายพ่อเก็บขายที่สดๆนี่โลเท่าไหร่นะ
เอาอ้อม โลเท่าไหร่อ้อม ประมาณสามสิบห้าบาทครับ
ไข่หอย
โลดิบอ่ะ
ครับ
โอ้ ของผมหลายหลายเติบอยู่ของผม
ครับ
ไม่ว่าที่เก็บขายแบบไหนสันเนี่ย
เอาจังซี่ที่บอก เดี๋ยวนี้ลูกกำลังเนี่ยลูกกำลังร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มเชอรี่ เพราะว่าเขาสิมา ทั้งรับส่งรับเอาหลาย ๆ เขาสิมาเอาบอกให้ท่านฟังเนี่ยไอ้กลุ่มเชอรี่เป็นไง
ก็
เพราะอะไรอยู่เข้าใจก็มีหลายแต่หมายความว่า
แกะแล้วมันจะได้กี่โลคะ
โอแบบแกะแต่
ต้องใช้แบบแกะ
คือแบบเขาแบบเอามาขายสดแต่ไม่ทั้งที่แกเอาสิไหมรับแบบ
แกเอาแต่หัวมัน
โอ้กี่ขั้นเอาตามออกไหม
นั่นแหละค่ะคือหลักๆจริงๆ ตอนนี้เรารวมกลุ่ม คือกลุ่มนี้เราต้องช่วยกัน
ไม่ว่ามันจะมีมาบ่อพักเราเขาตัวนี้มาต้มมาแกะขายเนี่ยซื้อแบบว่าก็เดียวที่สามจุดห้าบาทเขาซื้อสิบบาทสิบห้าบาทใช่ไหม
หนูคนเดียวมันไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ต้องรวมกลุ่มก่อนเพื่อช่วยกันก่อนนะคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆต้องเข้ามาช่วยกันแล้วเราพัฒนาแล้วเดี๋ยวค่อยหาคนเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะพ่อตอนนี้กำลังรวบรวมกันอยู่มีอยู่แปดคนค่ะที่ช่วยกันอยู่ แต่ว่าเป็นการช่วยกันเลี้ยงก่อน เพราะว่าคนที่เขาจะมาดูเนี่ยเขาจะต้องดูว่าเราเลี้ยงแบบไหนสะอาดหรือเปล่า
หาพันธุ์กุ้ง
ไม่ใช่ค่ะ
บ่แบบนี้นะพ่อ
ใช่ คือเขาไม่ให้เก็บ
คือน้ำมันก็น้ำแค่
แล้วต้องมีใบมาตรฐานด้วย ใช่ ตอนนี้กำลังทำเรื่องของมาตรฐานอยู่ จี เอ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเพราะที่ได้ขายเยอะ
โอ้ ขอเจพี่เลย
หอย
ใช่ต้องขอค่ะ เพราะว่าคนที่เขาจะกินเขาต้องต้องการความปลอดภัยด้วยค่ะ
เนี่ยผู้ช่วยหอยผมมันมันมันที่มักตายที่ผมเบิ่งใน YouTube ขันปล่อยน้ำบางทีมันจะตาย เนี่ยขันปล่อยน้ำได้แต่หอยจูบหอยขมนะครับ มันที่ตายวะท่าน
จริงค่ะ
มันบ่มันคือคือรถก็คือเห็นรถไปเลย
อ่ามือนั่น
แต่ว่าวันนี้เขาปล่อยที่สูงที่มันน้ำปล่อยมันแห้งหมดเลยหอยทุกนี่นะ
แต่บ่อนี่เพิ่นเน้นเชอรี่
ค่ะเน้นเชอรี่
อ่าบ่ได้เน้นหอยจูบ
เพราะว่าหอยหอยเชอรี่นี่ เลี้ยงไง
เอ่อมาเติมน้ำตลอดนะคะเนี่ย
อืม
ใช่ก็เติมน้ำตลอดเพราะน้ำจะเดินลงไปเรื่อยๆ
ว่าเชอรี่จังอยู่บ้านเฮาเนาะจังไดมันก็บ่ตายแม่นบ่แห้งแพ
ไม่พักเลย
ก็ผู้ขยันไปเก็บนะเก็บ
แต่ว่าเราต้องดู
วางกันขาดให้มัน
ค่าน้ำของเราด้วยบางส่วนก็ไม่ได้
ที่ดีกว่า เอามาเฮ็ดบ่บ่ให้สามารถ
บางส่วนน้ำไม่ได้
มันกินลูกมันเนี่ยนี่
ถ้าไม่ได้คือปล่อยลงไป
เพราะว่ามันกินลูกมันน่ะมันไปลงไปลงไปมันจะเป็น
ดูแล้วมันรอด
พดเป็นพดอยู่เนี่ยมันจะกินลูกมันเพิ่นว่า
แต่บางที่
เก็บไข่มาวางวาง
มีด่างมีอะไรอย่างเงี้ยต้องพักค่ะ
เอามันเหนือน้ำมันถึงเวลามัน
น้ำแต่ละที่ไม่เหมือนกัน เราเลี้ยงได้ที่อื่นเลี้ยงไม่ได้ก็มีค่ะใช่ต้องดูที่น้ำด้วย
ฮะ
ค่าน้ำสำคัญเลยค่ะ
สุกหยังสุกเปรี้ยว สุกเปรี้ยว
เป็นมะขามยักษ์ค่ะ
โอ้ยขามยักษ์เปรี้ยวตัวนั้นน่ะ
ห้าหกฝักโล
ไม่ใช่ยักษ์หวานเด้
ห้าหกฝักโลแต่ว่าไอ้ตอนที่ดิบอะค่ะหนูเอาทำแช่อิ่มหมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นมะขามเปียก
โอ้เขากินมะม่วงแล้ว
นี่แหละครับอย่างน้อยๆที่พืช
กินเหล้าโถทั้งกินมะม่วงมันมันเป็นขามเปรี้ยว
ไม่ตัน
โถเปรี้ยวที่ในท้องเสีย
ครับ
พืชถูกกระดินพ่อจ้อยบอกแล้วครับ พืชถูกกระดิน
ถูกกับดิน
ตลาดก็สั่งสั่งสั่งเพราะมันหน่วยใหญ่มันงามเลย
ได้นะคะสิบต้นรอบที่แล้วได้แสนสามนะคะเนี่ย
ตลาดนี้
สิบต้น
เกียร์วะ
ได้สารแสนสาม
ออกพรรษาแล้วตัดเลย
แช่อิ่มขายสด
แต่ลูกต้องทำ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไรเว้ากับบ่ถึกสิบต้นแสนสาม
ยาสดอย่างเดียวเดี๋ยวจะขั้นคนบ่กิน
เออเม็ดดับปลูกเลยเนาะที่บ้านปลูกอ้อยตั้งหลายต้น
คือมะขามนี่
ยังบ่ได้พอแสนอยู่
อ้อยมันสิได้จังมัดตัดนี่หยังตัวมันมีบ้านเขามะขามโลยี่สิบมันสิได้จังพันบาทนั่นล่ะประมาณนี้
เดี๋ยวมาจะใส่ในกระเบื้อง
ครับเอามาตะบันหนองแดง
ขอน้ำวัด
เขา
อันนี้หัวสังกะสีเนี่ย
มันสิบกว่าบาทมันสิบสองบาท
อืม
ถ้าปลูกแบบธรรมดาเราไปเสียบยอดเลยมะขามใหญ่เนี่ยเอามะขามใหญ่ไปเสียบยอดเสียบยอดธรรมดา
เอาสิไปเฮ็ดหยังยากซื้อเอาอยู่เนี่ย
นี่ผมการ
อันนี้ต้นพันธุ์น่ะ
จริงเนี่ยครับจริง
ต้นละถึก
ตัวละตึกเถือ
ๆเท่าไหร่ล่ะพี่พ่อ
ร้อยหนึ่งดอก
ฮะ
แปดสิบก็ถึงร้อย
นั่นแปดสิบบ่ถึงร้อย
เสื้ออยู่บ้านน้องแดงนะครับไอ้เบี้ยงเก่าบ้านน้องแดงน้องโกเนี่ยขายน้องแดงน้องโกครับเนี่ยชื่อน้องแดงแค่ละสามบาท
อยู่หม่องไหนล่ะบัดนี้
อาหารปลา
บ้านเขาร้านขายเขา
อ๋อร้านขาย
ครับ
ในสวนเจ้าของ
ร้านขาย
คนหนองแดงอ่ะอยู่หม่องไหนล่ะ
นั่นละ
เออคือบ่รู้
คือถ้าอยากจะทดลองเลี้ยงกุ้ง
เฮ้ยนั่นทนายบ้านไม่ซ่าตัวนั้นน่ะ
เราหาซื้อบ้านบ้านไม่เก่า
มันจะมี
น้ำน้ำทนายปีชาบ่
ที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามในสีชมพูมีแค่สองบ่อปีนี้ผมคัดเลือกเป็นศูนย์เครือข่ายทางด้านการประมงเหมือนกันกับที่นี่เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกท่านสนใจเป็นเด็กหนุ่มเหมือนอ้อมอย่างนี้เลย
เราไปหารับเหมาบ้าน
ทำนะครับ
ผู้นั่นล่ะ
ที่สองบ่อที่ข้างอบตสีชมพูเข้าไปข้างวัดป่าแต่ต้องนัดก่อนเพราะว่าช่วงนี้น้องเขาให้อาหารกุ้งเสร็จแล้วเขาไปขับรถรับจ้างครับ ครับ ลงทุนไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทไม่รวมค่าบ่อเลี้ยงของแรกได้จับเงินสองแสนกว่าบาท
เลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้งก้ามกราม
กุ้งกำกาม
ขายผ่านออนไลน์ขายเองที่บ้าน ทุกคนไปดูแลไปซื้อหมดแล้ว
ป่าชี
มันได้ขายดีๆตัวโยน
ถ่ายรูปสุดท้าย ก่อนแยกกันจะถ่ายรูปหน้าป้าย
แยกวังม่นนะ
อันนี้ผมที่ว่า
แยกวังม่น
ข้อหนึ่งข้อดีของที่ว่าขอบสระเฮามันใหญ่
เฮ้ยแม่นบ่
มันสิเป็นสวนนะครับบัดนี้
อบตสีชมพูอยู่
ตตำบลสีชมพู
นี่นี่สีชมพูนี่
วังม่นนี่อบต
ทั้งเทิงสิเป็นสวน
บ้านวังมน
คือเฮาย่าง
เลยไปทางทางวัดป่าพนัง
ทั้งใต้แต่ละ
ทางวัดป่าพนัง
สัตว์น้ำแต่ละชนิดนี่เขาสิ
แม่นเลี้ยวซ้าย
ได้ไง
วังม่น
เขาสิถ่ายน้ำได้ง่ายแล้วก็แต่ละส่วนแต่ละเป็นกุ้งฝอยหอยขมปูปลา
เออก็อยู่พุ่นตะมะไก่
แต่ละบ่อเขาลงแต่ละบ่อละบ่อเวลาเขาสิจับก็จับง่ายแล้วก็เปลี่ยนน้ำง่ายเวลา
นั่นล่ะ
จัดการ
ไปในบ้านตีนภูน่ะแม่นบ่เออ
เห็นว่าเขาขายในออนไลน์
ด้านหัวภูว่าตีน
น่าบอกได้จังไหนสุด
พูดถึงว่าเขาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
กุ้งตั้งตามเลี้ยงกับกุ้งฝอยได้บ่ไม่ได้ยาย
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเรียนระบบระบบน้ำรถ
แม่นมันเป็นไอ้นั่นด้วย
เกินนี่ว่าได้น้ำที่ออกลุ่มบ่อใหญ่มันจะเป็นการเปลี่ยนน้ำโดยอัตโนมัติมันได้งามในพื้นอันนี้มันเป็นปลาหอยขมเชอรี่ แล้วก็เขาก็ได้บัวแต่ทั้งเทิงเขาก็เป็นมะพร้าวเป็นสวน ครับเนี่ยระบบน้ำมันต้องเนี่ยระบบน้ำผมก็ฝังมาปั๊บเกินนั่นผมก็หนีปั๊บปั๊บเพื่อใส่บนเดียวมันจะไปเลยครับ ครับแล้ววันนี้เขาก็ต้องเฮ็ดระบบน้ำธนาคารน้ำไว้ เพราะว่าทุกเม็ดมันต้องลงหันนะมันนั่นได้
ใครมันเปลี่ยน
เอ้าเนี่ยผมออกมาจากน้ำน่องเล็กเขาพันเขาเนี่ยฮอดย่ามผมสิมันตกก้าดำนี้ดำหน้าบัดนี้กุ้งฝอยหอยขมมันสิไปกินเฟื่องเน่าอีกเอาเกี่ยวเลย
เพราะว่าอยู่นี่เป็นบัวสีชมพู
ครับบัวสีชมพูนั้นมันตูมบานเว้ยไปเข้าไปถ่ายรูปจักบาทได้เพียงครับ
อันสะพานไม้โก้หลงเลยเนาะ
ฮะเห็นไหมไอ้คนสวยคนสวย
เข้าไป
บัวสีชมพู
เดี๋ยวคนสวยเขาไม่ใช่หักนะเนี่ย
ได้ยินใจกันสิบคนนะครับ
ครับ
ยืนที่ยุกันยืน
ครับครับ
คนละซอย
อันหนึ่งสอง
โอเคสอง เออ เข้าไปหน่อยเถอะบุ
คนละมุมคนละมุม
มาหักดอก
หนึ่งสอง ส่วนเอ้ยมา
คักแต่ดอก
ได้แบบนั่ง
การจัดฉากนี่
แน่นอน ครับผมขอบคุณหลาย
ทำทำฝาดถึงบ่ฝาดนะจ๊ะ
ถามผู้ฝาดค่ะ
บ่ฝาดบ่ฝาด
แซ่บ แซ่บแซ่บ แต่ไม่มีขาย
ๆเดี๋ยวผมติดตอนไม่ให้มาเอารถ ตอนไม่ให้มาเอาบ่
เขามาดักเอาโอ้ยนี่เสียเลี้ยงกุ้ง
อันใส่กระสัง
ว่าแล้วครับปลาปล่อยนี่เลย
ไปบ่ได้
สิบ่กินดิ
ซิมยังค่ะ พ่อนั้นไม่ทราบ หนูซิมหน่อยเด้อค่ะพ่อลองยืดด้วยพ่อแล้วว่าจะขอซิมเนี่ยสะผมมันร้อนย้อนตัวตัวอยู่
เอาเลยครับจะลงไปเด้อป่าสิงับ งับอันของสงวนบ่สิ ไม่ตายกูปรับผู้นั้นกันนั่งของกูหาย
อ่าก่อนจบคลิป อ่าผมก็ขอฝาก กดติดตามนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจอ่าสิได้นำเสนอ อ่าคลิปดีๆ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่อ่ามาฝากพี่น้องเฮา นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ